สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PingSaGaming นะครับตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 5 ของการเรียนแล้ว สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องการแก้อาการกันนะครับก็จะมีอาการและโรคต่างๆนะที่เราจะต้องเรียนแก้ซึ่งจะสืบเนื่องมาจาก เรื่องโรคและการประเมินอาการเมื่อวันเสาร์ที่เราเรียนไปนะครับว่ามีอาการอะไรบ้างก็เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่สิทั้งสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนแก้อาการกันนะฮะ ซึ่งหลังจากที่คุยกับคนรอบตัวนะก็ทุกคนก็รอแก้อาการกันอยู่นะ ไม่ว่าจะ ไหล่ติดเอยตะบักจมเอยรองช้ำปวดหลังโห จะได้แก้กันยาว ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่5นะครับก็ถือว่า เราเลยครึ่งทาง ของการเรียนมาแล้วนะ มันผ่านมาเดือนนึงแล้วอ่ะเราเรียนประมาณ2 เดือน ตอนนี้ก็ เลยครึ่งทางมาแล้ว เร็วมาก ความรู้สึกตอนนี้ไม่อยากให้จบเท่าไหร่เลยอ่ะแล้วก็ครึ่งทางแล้วอ่ะ ยังไงชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะฮะ เราอาจจะยังไม่อยากจบอยากเรียนต่อไปเรื่อยๆสัก3 ปีไหม แต่คนอื่นเขาอยากจบแล้วเขาอยากไปทำงานกันแล้วนะทุกคนก็มี ภาระหน้าที่ของตัวเองนะยกเว้นเราว่างไง ตอนนี้ก็รอรถเมล์เหมือนเดิมนะฮะ เป็น อะไรที่ต้องบ่นทุก EP นะกับการรอรถเมล์ แต่เราก็ไม่เคยจะไปนั่งรถไฟใต้ดินอ๋อวันเสาร์นั่งรถไฟใต้ดินเพราะว่า ไม่มีรถเมล์เลยนั่งใต้ดินไปแต่ถ้าเกิดนั่งใต้ดินเนี่ยมันไม่ถึงไง นั่งใต้ดินมันไม่ถึงที่เรียน รถเมล์มันถึงมันจอดข้างหน้าเลยไม่ต้องเดิน เราก็เลยรอรถเมล์เท่านั้นเอง โอเคแล้วเดี๋ยวเรียนเป็นยังไงก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะจบคลาสแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าเรียนเป็นยังไงบ้างเพราะว่าระหว่างเรียนผมไม่สามารถจะถ่ายได้นะ แต่ว่าในห้องเรียนก็ใช้ห้องเรียนเดิมกับ EP 1 EP 2นั่นแหละครับผม ถ้าเกิดมีอะไรในห้อง ที่ถ่ายได้เดี๋ยวก็ถ่ายมาแล้วกันนะแต่ว่าตอนเรียนถ่ายไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนวันแรกกับการแก้อาการเป็นยังไงบ้างครับ คุณแฮม
ก็ค่อนข้างที่จะ มึนตึบนะครับเพราะว่า <laughs> สมองกำลังประมวลผลไม่ทัน
เป็นไงบ้างปี้
จุดเยอะดีค่ะนี้ลายมารุมาโกะ
คือแบบว่าต้องดูสิดูจุด อะไรกันนี่แล้ววันหนึ่งเรียนกัน10อาการ10 15 16โรคแล้ววันนี้ ต้องจำให้ได้ด้วยนะเพราะเดี๋ยววันศุกร์ก็ต้องสอบ แล้ววันนี้เราไปกินอาหารกันไหม ตอนนี้ แบตจะหมดแล้ว มันไม่ใช่แบตกล้องนะแบตในหัวเนี่ย จำอะไรบ้างก็ไม่รู้
โลตอนเนี้ยโล
ไป
แบตเตอรี่โล
ใช่ กินข้าวกันเนี่ย ไม่มีใครนอนเลย เอาไก่หรือปลา ลงมา พาสต้าอะไร
อยากกินแบบสไปซี่ไหมหรือว่า
นะครับอย่างแรก ครับ คือ
กินกาแฟ
โอเค มา ครับ
นี้เรากินข้าวแล้ววันนี้เราเรียนแล้วเราเหนื่อยมากๆแล้วเราก็มาเสียเงินแบบมหาศาลเพื่อการกินข้าว
กับความรู้ที่เข้ามาเต็มหัวแล้วต้องหาอะไรมาอุด รอยรั่วนิดหนึ่งใช่ไหม ไม่งั้นสมองเราจะตื้อไปแล้วนะ
ใช่
อันนี้เป็นซี่โครงนะฮะนี่สปาเกตตี้ กินข้าวกันเดี๋ยวจะมีไก่อีก ไปกินกันก่อนหิวมาก อาหารครบแล้ว เต็มคำเต็มคำ ลุย
ลองไปดูเค้ก อุ้ยขอโทษค่ะ
อาบน้ำเสร็จฉันก็ยังไม่นอนนะ
แต่ก็ดีนะเพราะปกติ
ฉันก็ดู ซีรีส์ต่อสักพักหนึ่งไม่ใช่หรอกฉันรอคนนั้นเขาอาบน้ำเสร็จก่อนแล้วค่อยนอน
อันนี้ถึงแบบหลับ อืม พี่ไม่สนใจเลยเลยง่วงนอนมากน้องสาวยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย
ที่กับเรานะถามไปมันไม่ตอบ
เออ
อันนี้จริงๆทำแล้วสวยนะ
แปลว่าอะไรวะ
อันนี้แต่ทำแล้วทำบ่อยๆเก่งก็แก้เยอะอะ
อะไรนะ
พี่ปิ๊กทำอยู่แล้วมาบอกว่าจริงๆทำแล้วสวยนะ
จะหมายถึงท่ารำ
หมายถึงว่าถ้ามันสวยเราทำแล้วไม่สวย
ไม่หมายถึงนี้หมายถึงว่า รวมสวยไง
ใช่ไหม ก็พี่ปิ๊กทำท่าอยู่แล้วมันบอกว่า
ที่จริงถ้ามันสวยนะ
จริงๆภาพมันสวยนะ
สวยตายได้อย่างวะ ย่อ
เดี๋ยวข้อเขาอักเสบ
เป็นคนทรงตัวไม่ดีอ่ะ
มันเป็นทุกคนแหละไม่มีใครทรงตัวดีหรอกใครจะไปทรงดี
แต่ว่าฉันชอบท่ายิงธนูนะ
จำได้แค่ว่า
เพราะอะไรรู้ไหมว่าเราถึงทรงตัวไม่ดี เพราะเราไม่มีสมาธิ สมาธิอยู่ตรงไหน สมาธิอยู่ตรงไหน
สมาธิอยู่ที่ตูด
เวลายกแก้วไว้แล้วบอกแก้วเห็นตรงกันทุกคน
แค่เข้าหายใจออกฟู
พูดเยอะเหรอ พูดเยอะครึ่งชั่วโมงจนอะไรนะจนลมไม่อะไรนะ
ทำนำลงกายดิ
ไหน
นำลงกายอยู่ยืนสิ
เนี่ยเหรอ
จะได้คูด
อันนี้เหรอ
ใช่
มันก็ได้นี่หว่า
สด
ได้เลย
แต่ถ้า
เออได้ โอเคตามนั้น
ได้ทำ
เฮ้ยเอาเร็วๆเดี๋ยวอาจารย์เพียวเขากิ้ว
ไปที่ยืนเหรอ นี่ไงท่านี่ไง
เขาต้อง วันนั้นแกยังไม่ได้เลย กระดูกคนหรือเปล่าเนี่ยกระดูกคนทำท่านี้ไม่ได้ กระดูกหลังคดหรอถ้ากระดูกหลังคดทำท่านี้ มาแล้ว สู้ๆน้องสู้ๆสู้ๆ
ทำทับเป็นท่าเดียวเหรอท่าอื่นอ่ะ
สนุกคือท่านี้ชอบยิงธนูเหรอ
ท่าอื่นเหรอ
ท่าอะไรที่เขาไอ้นั่นน่ะ
มันจะมีท่าหนึ่งที่มันอะไรวะเอวอะ
มืออย่างนี้
แก้มือเคล็ด
เอวอะเอวแล้วก็ เนี่ยฉันจำท่านี้ได้
ฮะหันด้วยเหรอ
ตรงไหล่
ท่าที่ทำเมื่อเช้าเลยไงใช่ปะ
ไม่ใช่เมื่อเช้าไม่ได้ทำท่านี้จ้า
ท่าตบง่ายนะ
เมื่อเช้าทำอีกท่าหนึ่ง
เปรี้ยวนั่งตรงนี้เย็นกว่าตรงนั้น เหรอเอออีหลีบ่ในตัว ลมมันส่งมั้งมันไออาคารมันไม่บังหรือเปล่า เย็นกว่าตรงนั้นอีก มาเหอะอาจารย์แม่ มาดาม
ของสัปดาห์ที่5นะครับ5ใช่ไหม เริ่มงงแล้ว โอเคตอนนี้ก็เป็นกลางสัปดาห์ของการเรียน แก้อาการนะครับก็จะมาเล่า2วันคร่าวๆว่าเรา เรียนไปจนเกือบจะครบทุก51อาการแล้วนะฮะ ซึ่งก็จะมีอาการหลักๆอาการ ที่แบบว่าไม่ค่อยเจอฉะนั้นอาจารย์เขาจะเน้นให้เราจำอยู่ประมาณ10ท่าหลัก10อาการหลัก แต่ว่าใน10อาการหลักนั้นเราก็สามารถแบบว่ากดจุด จำของอาการอื่นๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้จำแค่ประมาณ10ที่เจอบ่อยๆนะครับ ซึ่งมันเยอะมาก แต่ละจุดอย่างเงี้ย25จุดแต่ละบนหลังเงี้ย25จุดที่ต้องกดต้องจำนะฮะ ก็ จะเหนื่อยคนละแบบกับ ตอนนวดไทยแรกๆนะตอนนวดไทยแรกๆมันต้องจำมันเป็นใหม่ๆใช่ไหม มันต้องจำท่า ต้องออกแรง ส่วนสัปดาห์นี้คือแรงเริ่มมากันแล้วครับแต่ละคนเริ่มแบบว่ากดมีน้ำหนักกันแล้วแต่ว่าท่าเยอะจำเยอะ ตอนนี้เราก็รอรถเมล์อยู่นะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมีฝุ่น ไม่รู้ว่า PM 2.5 หรืออะไรทำไมมีฝุ่นเหมือนหมอกควันบางๆอยู่นะฮะ เมื่อกี้ฝนตก ยืนไม่นิ่งอ่ะยืนแล้วก็ไหลลงไป ตอนนี้เรารถเมล์เดี๋ยวรถเมล์ก็จะมาแล้วดูจากแอปนะครับ วันนี้เราน่าจะเรียนครบทั้ง51อาการนะฮะแล้วพรุ่งนี้เราจะเริ่มทวนกันแล้วอาจารย์บอกว่าจะเรียนให้ครบ51อาการพรุ่งนี้เริ่มทวนเพราะวันศุกร์สอบแล้วเรามีเวลาเรียนแค่5วันเอง ซึ่งก็เอา5วันนี้เอาให้เป๊ะที่สุด เอาให้แก้อาการให้ได้เพราะว่าเราต้องไปเก็บเคสในการแก้อาการจริงๆนะฮะในการบำบัดลูกค้านะ ซึ่งก็จะมีลูกค้าที่มีอาการปวดหลังปวดขาปวดสะบัก เพชรปวดสลักเพชร มา สะบักจมเอยอะไรเอยเราต้องแก้ให้ได้ เราเรียนจะจบ330เราต้องแก้อาการให้ได้นะไม่งั้นจะไม่จบเอา ผมรอรถเมล์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะหลังถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่4ของการเรียน แก้อาการแล้วนะครับผม ก็3วันแรกของการเรียนแก้อาการนั้นเราก็ เรียนจบครบทุกอาการไปแล้วนะครับของ ในตำรานะ ก็จะมีอยู่51อาการนะที่เราเรียนกันไป เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมา รวบรวมท่าแล้ว ว่า ในต้องมาดีไซน์ว่าในการนวดลูกค้าจริงๆเนี่ยเราจะต้อง ใส่ท่าอะไรบ้างในการที่จะนวดลูกค้า1ชั่วโมงนะครับกับการแก้อาการ คือเราไม่ได้แค่แบบว่าใส่แต่ท่าแก้อาการทั้งชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องมี ท่าพื้นฐานด้วยนะฮะซึ่งก็คือเราต้องเรียนกันวันนี้แล้วเราก็จะทวนกันสัก10ท่าหลัก ที่เราต้องสอบแล้วก็เป็น10อาการหลักที่เราจะได้ใช้งานบ่อยๆคือถ้า10ท่านี้ได้ท่าที่เหลือก็ได้หมดเพราะว่า มันจุดมันจะคล้ายๆกันนะแล้ว จุดที่ต้องทวนและต้องสอบเนี่ยคือมันเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้วแหละ30จุดเนี่ย จุดอื่นมันจะแบบจุดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคตอนนี้เราก็รอรถเมล์นะคิดว่า วันนี้น่าจะรอไม่นานหรอก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันนะครับมีอะไรจะมาอัปเดตนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วันที่5ของวีคนี้แล้วนะก็ จะเป็นวันสุดท้ายของการเรียน แก้อาการนะฮะกดจุดแก้อาการ ซึ่งเราก็ต้องสอบตอนต้องมีการประเมินนะการสอบนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลยเพราะมันเยอะมากแต่หลักๆแล้วก็จะมีอยู่10ท่านะท่าหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสัก3มีท่านั่งท่านอนตะแคงท่านอนคว่ำ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไป ซ้อมกับเพื่อนที่โรงเรียนกันสักหน่อย ซึ่งคิดว่า เราไม่รู้ว่าอาจารย์จะให้สอบแยกหรือว่าสอบเป็นกลุ่ม อาการเดียวกันอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นสอบเป็นกลุ่มอาการเดียวกันก็คงจะสามารถแบบว่าเกาะกลุ่มกันไปได้อยู่ แต่ถึงเวลาจริงๆ ถึงได้อาการเดียวกันแต่ละคนก็จะมีเทคนิคไม่เหมือนกันเพราะว่ามันจะต้อง มีการนวด พื้นฐานนวดไทยนวดเท้าผสมมันได้หมดเลย จะนวดไทยนวดเท้าแล้วมาผสมกับการกดจุดแก้อาการนะซึ่งแต่ละคนก็จะมีการดีไซน์ของตัวเองนะครับว่าจะตัดเพิ่ม จะจัดท่าไหน เพิ่มการวอร์มท่าไหนจะต้องใส่การกดจุดแก้อาการไปตรงไหน แล้วเราก็ต้องเน้นที่การกดจุดนะเราไม่ต้องไปเน้นที่การนวดไทยมากเพราะเราแก้อาการนะเราไม่ได้นวดผ่อนคลายแล้วตอนนี้ ซึ่งมันยากมากเพราะมันไม่มีแบบแผนที่ตายตัวเนี่ย สำหรับคนอื่นมันอาจจะง่ายนะผมเป็นพวก ไม่ค่อยหัวไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นในการจะปรับท่าเท่าไหร่อ่ะคือจะ fix ว่าต้องเป็น1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องปรับกันดูว่า ตัวเราเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะ ยืดหยุ่นท่าได้มากขนาดไหน เมื่อวานซ้อมไปก็มีแบบว่าเกือบไม่ทันนะเวลาเกือบไม่ทันเพราะว่า เราไป นวดตรงอื่นนานไปหน่อย แต่เราก็กดจุดได้โอเคอยู่แหละ เราก็ต้องเทเวลาไปให้การกับการกดจุดแก้อาการให้มากที่สุดนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงว่า สอบไปแล้วเป็นยังไงบ้างแต่คิดว่าน่าจะผ่านทุกคนเหมือนเดิมนะอาจารย์ก็บอกว่าโอเค เพื่อนทุกคนก็ สามารถนวดได้อยู่ คือกดจุดแก้อาการมันต้องจำเยอะนิดนึงนะแต่คิดว่าทุกคนน่าจะผ่านไปได้ แล้วเดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับ